พวกเธอบ่รู้ติ สมัยเนี่ยนะ เกย์เนี่ยเขามีลูกมีเมียกันถมเถไป
เกนะมันก็คือเกมันน่ะบ่มีทางมามากี่ของเฮาดอก
แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็ต้องแอบลูกแอบเมียเรากลับไปมีผัวคือเก่านั่นล่ะจบปิ้ง
<gasps> หล่อบักคักเลยอ่ะ ขาวตี๋หืมนึกว่าพระเอกซีรีส์วายผุดออกมาเลยอ่ะ อุ๊ย มันอย่างคุณน่ารักแบบนี้อ่ะ โอ้ my gosh
ปากกับคิมน่ะ เขาเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกัน
อย่าบอกนะว่าเธอมาเกย์อะน้ำฟ้า
โอ้ยเธอเป็นบ้าไปแล้วตีสาว เก๋มันก็คือเก๋มันบ่มีทางมามักชะนีแบบเฮาได้ดอกโอ้ย
ตอนเนี้ยนะ ฉันจะสมหวังแล้วเด้ คิมนะบอกฉันว่าก่อนที่เขาจะคบกับผู้ชายอ่ะ เขาคบกับผู้หญิงมาก่อนอุ้ยฉันเนี่ยกรี๊ดสลบไปเลยอ่ะ <laughs> มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะเลิกกันสูง โดยเฉพาะถ้าคิมมาเจอหญิงที่น่ารักคิคุอาโนเนะแบบฉัน ฉันบอกเลยว่ามีลุ้น ฉันจะเดินเครื่องแบบสองร้อยแรงม้าเท่านั้น <laughs>